สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสู่ผู้สู่คนค่ะ มาพ้อกันอีกแล้วกับช่อง ยอดรักหมอลำพาทำ มื้อนี้ยอดรักสิพาพี่น้องมาฟังกลอนลำกลอนหนึ่งครับ ที่เหมาะกับยุคช่วงโควิดแบบนี้นะครับ แต่ละคนก็ต้องดิ้นรนต้องทำมาหากินครับ แต่ว่านอกเหนือจากการดิ้นรนแล้วก็มันก็สุดแท้แต่ดวงของคนเฮาครับ ว่าสิเป็นไปจั่งใดนะครับเนาะ ก็เลยสิหยิบยกผลงานเพลงของพ่อชาญชัย จตุรงค์ครับ ชื่อผลงานเพลงที่มีชื่อว่าสุดแท้แต่ดวงครับ สิมาร้องให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟังกัน ฝากเป็นกำลังใจ ให้พี่น้องสู่ผู้สู่คนนะครับเนาะที่อยู่ในช่วงโควิดกำลังแพร่ระบาดแบบนี้ ให้ทุกคนอดทน ให้ทุกคนต่อสู้กับปัญหากับสิ่งต่างๆที่เข้ามาในช่วงนี้เนาะครับเนาะ ยอดรักขอฝากเสียงเพลงเป็นกำลังใจให้สู่ผู้สู่คน เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับ แซวไปตามลม ตามสายลมสายน้ำจะนำพา ทุกข์หรือโศกแล้วแต่โชคชะตา น้ำจดฟ้าไม่เห็นฝั่งเห็นแดน ชีวิตเอ๋ยเป็นคือเรือโดนคลื่น ฮักแล้วจำใจฝืน คิดไว้ละบ่แม่น บางมื้อเว้าแม่ธรณี โชคบ่ดีนั่งเหงานั่งแค้น คนรักหวังแต่งกันเป็นแฟน ต้องมานั่งคับแค้นเพราะคู่แข่งเขาเกิน ทางไกลเยินเดินมาบ่ทันเกิง ทางไกลเยินเดินมาบ่ทันเกิง บ่ทันถึงละใครอยู่ข้างหน้าบ่ทันใดครึ่งทาง บ่อยากห่างก็มีสิ่งเป็นไปความเหงาใจคนเฮาได้นั่งเหงามองฟ้า บอกใจว่าชาติก่อนแย่งของเขา ชาตินี้เราจึงต้องนั่งมองไม้ ชาติก่อนทำเขาฮ้องไห้ ผลกรรมทำไว้ ชาตินี้เลยตามมา ความเป็นบ้าใจคนเสียท่า ความเป็นบ้าใจคนเสียท่า หมดฮอดท่าติดคะแนนเพิ่นให้ก็พอได้แค่ศูนย์ ใจว่าวุ่นละนอนป่วยซวยคักหนักจนล้นน้องค้างดังมวยโดนซ้อม ผอมลงทุกวัน หน้าตาฉันไม่อยากจะล้างจะสี จะแต่งอวดใครเมื่อกระใจมันไม่มี ทำสิ่งดีๆทำได้แล้วอวดใคร บุญแล้วใจบ่ขาด อยู่ตามศาสตร์บ่ต้องหวังอันใด อุกคักคักมือกุมหัวนั่งไห้ มีบ้างไหมว่าสวรรค์เป็นกลาง ความฝันค้างลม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  ความฝันค้างลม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 มาจูบแต่ลม แต่ลมได้ชมได้ชื่นและฟื้นกำอยู่ใน แนวเสือใดโอ้ใจวีใจว่อนคือกองฟ้อนมีไฟบ่ห่วงไผในวันนั้น บ่ห่วงไผในวันนั้น จบลงแล้วครับสำหรับผลงานเพลงสุดแท้แต่ดวงครับ จั่งใดขอฝากผลงานเพลงนี้ครับ เป็นกำลังแรงใจให้พ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คน ให้มีกำลังต่อสู้ ให้มีกำลังอดทนกับปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงโควิดแพร่ระบาดในช่วงนี้ครับ จั่งใดอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้ยอดรักนี้นะครับเด้อขอบคุณครับ